นี่เบิ่งผม
ของรถยนต์ก็ไปปิดสวิตช์ไป
นี่ผมซูมเลยนี่
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องอยู่ศาลไก่ต่อจังหวัดนครสวรรค์
บางคนก็สิถามว่าเฮามาเฮ็ดหยังครับหม้องนี้ เฮาสิมาเบิ่งเขาลอยกระทงครับ
ครับพี่น้องที่กำลังเดินทางมาในขณะนี้ครับซื้อบัตรซื้อตั๋วคนละใบ
ถามว่าเฮามีครูมาลอยบ่บ่
ครับหลังจาก
มี มาเอาแต่เอางานนี่ล่ะ
เข้าสู่ในบริเวณวัดเจ้าต่อแล้ว นำหางบัตรที่ฉีกแล้วครับไปรับกระทงลอยได้ฟรี ทั้งสองจุดเลยนะครับกระทง พี่น้องด้านด้านหลังนะครับที่ซุ้มประตูนี่เลยครับมารับกระทงได้ฟรีครับ เนาะ จุดสองจุดนะครับที่รับกระทง อีกจุดหนึ่งก็ที่บริเวณศาลา ด้านหน้าพระอุโบสถจุดนี้จุดนะครับรับบาตรรับกระทงได้เลย รับอธิษฐานเอาครับเนาะ
งามในต้นเนี่ยเนาะ
ขออาราธนาต่อพระแม่คงคา
ต้นซากุระมาดู
ซึ่งเป็นปัจจัย ที่เรา ใช้ดื่มใช้ชำระร่างกาย ทั้งอุปโภคและบริโภค กับน้ำมีชีวิต ที่เรา ใช้
อืมของหลายทั้งพี่
ชำระร่างกายอยู่ทุกวันทุกเช้า
อ่า
อยู่แล้วนะครับ
ว่ามีเจ้าพ่อศาลไก่ตีบ่
มี กระทงอาญา
อือหือเสียดำเสียดำ
กระทงอาญา
เสียดำ
โอ้ยขี้มูกนะ มึง
ไม่หยัง
งางเพิ่นอย่าหยอกกัน
ต้องเป็นขี้เดียดคืออะไรเนาะบ้านมาเดี๋ยวของสะอาดครับ มาปะ
ย่างผู้คนหนึ่งถ่ายคลิปอยู่ก็บอกว่าย่างคนหนึ่งถ่ายคลิปอยู่กะ อย่า เบิ่งข้าวเหนียวให้แน่ซื้อให้ก่อนเดี๋ยวเอาเงินเอาเดี๋ยวให้
เออบ่ยาก
ข้านจก ย่าง กับข้าว เอาได้ไหม จัดไป แซ่บมั้ง
อะไรยังวะ ขอโทษครับ แค่นั้นแหละ
ร้านไหม แซ่บบ่ได้หาร้านข้าวเหนียวเด้อ
บ่มีหยังวะ
มาพี่มาพี่
ในร้านใกล้น่ะ
จำเนี่ยครับ
นี่ยืดกินผัก
ซื้อนะสิบบาท หมูเป็นแต่แซ่บ
บรรยากาศ